เมนูวันนี้เฮาจะส้าผักกาดน้อยนะเจ้า ผักกาดในสวนหลังบ้านเฮาเนาะ วันนี้เฮาจะส้าแบบเมืองๆ นะเจ้า ใส่บะกอกป่า ใส่ปลากระป๋องนะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบหลักของเฮานะเจ้า ผักกาดน้อยเนาะ อันล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า เครื่องก็จะมีปลากระป๋องนะเจ้า บะกอกป่า ขิง พริกแห้งป่นนะเจ้า แล้วก็ถั่วเน่าแคบเนาะ ไปดูแม่ส้าผักกั๋นเลยนะเจ้า ผักกาดน้อยมาหั่นมาซอยนะเจ้า ถ้าเป๋นต้นน้อยๆ เลยนะเจ้า อันนั้นก็บ่ต้องซอยก็ได้นะเจ้า อันนี้เปิ้นต้นใหญ่พอสมควรนะ ก็เอามาซอยเนาะ มันจะมีความหยาบนิดหน่อยนะเจ้า แล้วก็มาคั้นนะเจ้า หรือมานวดเนาะ นวดหื้อพอประมาณนะเจ้า บ่ขนาดแหลวแตวเนาะ เพื่อลดความขิวลงนะเจ้า อันนี้ก็สูตรของแม่นะเจ้า แต่ละบ้านก็ทำกับข้าวกับป๋าบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า ของแม่นี่ก็ผักกาดจะเอามาคั้นเหียก่อนนะเจ้า แล้วก็ไปล้างน้ำสักสองน้ำนะเจ้า แล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำพักรอไว้ก่อนนะเจ้า ไปดูเครื่องแกงกั๋นเลยนะเจ้า ใส่กระเทียมลงไป ตามด้วยหอมแดงนะเจ้า พริกแห้งป่นใส่ลงไปเลยเนาะ ขิงนะเจ้า ส้าผักนี่ขาดขิงบ่ได้นะเจ้า หั่นใส่ลงไปเลยนะเจ้า ตามด้วยถั่วเน่าแคบเนาะ คราวนี้ก็มาโขลกขิง ถั่วเน่า พริก หอม กระเทียมหื้อละเอียดนะเจ้า แล้วก็ตามด้วยกะปินะเจ้า ใส่ลงไปเลยนะเจ้า ปลาฮ้าเนาะ แก๋งเมือง ส้าเมืองนี่ก็ใส่ปลาฮ้านักหน้อยนึ่งนะเจ้า มันถึงจะลำนะเจ้า ผงชูรสเล็กน้อยนะเจ้า รสดีนิดหน่อยนะเจ้า คราวนี้ก็โขลกเครื่องแก๋งให้ละเอียดนะ เสร็จเรียบร้อยไปหน้าเตานะ ไปทำน้ำยำน้ำส้ากั๋นเลยนะเจ้า ตักเครื่องแก๋งใส่หม้อลงไป บ่ใส่น้ำมันนะเจ้า เติมน้ำลงไปพอคลุกคลิกนะเจ้า ถ้ามันน้อยไปก็เติมน้ำเพิ่มก็ได้นะเจ้า อันนี้เฮาล้างเครื่องแก๋งในครกใส่ลงไปเนาะ ตามด้วยปลากระป๋องนะเจ้า จะใจ๊ปลากระป๋องก็ได้ ปลาลิมก็ได้นะเจ้า หรือว่าปูนาก็ได้นะเจ้า ส้าผักเนาะ มันเปิงหมดนะเจ้า อันนี้น้ำยำคล้ายๆ ตำเต่านะเจ้า อันนี้ส้าผักกาดกับไอ้ยำเต่านี่เครื่องเดียวกั๋นนะเจ้า คล้ายๆ กั๋นเนาะ ยำเต่าอาจจะมีบะเขือนะเจ้า แล้วก็ตะไคร้เนาะ ส้าผักบ่มีนะเจ้า อันนี้ก็ตั้งทิ้งไว้เลยเนาะ รอเดือดบะลอดบะลอดก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า น้ำยำใส่ส้าผักกาดน้อยนะเจ้า ตักใส่ภาชนะพักให้เย็นนะเจ้า บีบมะกอกป่าใส่ลงไปสักสองหน่วยนะเจ้า ส้าผักนี่ก็จะเปรี้ยวนำสักหน้อยนึ่งนะเจ้า แต่บ่ขนาดเปรี้ยวนะเจ้า มันจะเปรี้ยวอมลอม <laughs> มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากั๋น แล้วก็รอพักให้เย็นนะเจ้า ถ้าเอาใส่ไปทีเดียวผักจะสุกนะเจ้า ผักมันจะช้ำนะเจ้า รอน้ำส้าให้มันเย็นเนาะ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะเจ้า บิดให้มันหมาดๆ นะเจ้า ใส่ลงไปเนาะ อันนี้เป๋นสูตรไตลื้อสูตรแม่นะเจ้า แต่ละบ้านแต่ละจองก็ทำกับข้าวกับป๋าบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากั๋น ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ส้าผักกาดน้อยนะเจ้า ปลูกอะหยังก็ได้กิ๋นอันนั้นนะเจ้า ปลูกผักกาดก็จ๋ำเป๋นได้กิ๋นผักกาดนี่แหละเจ้า ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า เมนูง่ายๆ แบบบ้านๆ เนาะ ผักต๋ามฤดูกาลนะเจ้า ส้าผักกาดน้อยเจ้า